ครับตอนนี้เราก็พามาที่บ้านของคนพิการนะครับ ที่ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการหลวงก็คือเขาเข้าเป็นสมาชิกในเรื่องของการปลูกผักนะครับ ก็คือเขาก็จะได้มีโครงการปลูกผักของคนพิการนะครับ ช่วยเหลือในเรื่องของการเพิ่มรายได้ แต่ตัวของเขาเองอาจจะทำได้ไม่หมดนะครับ แต่เขาก็จะมีญาติพี่น้องเข้ามาช่วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับครอบครัวที่มีปัญหาในเรื่องของ หรือว่าเราเรียกว่าผู้พิการนะครับ ซึ่งเขาร่วมสมาชิกโครงการหลวงในการปลูกผักเพื่อที่สร้างรายได้นะครับ ก็โครงการนี้มาจากพระกรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะซึ่งใครเข้ามายังโครงการหลวงแล้วก็มายังที่ชุมชนยังไงก็ มาฟังดูว่าเนาะเขาแนะนำครอบครัวของตัวเองนะครับ
ที่อยู่ในบ้านหลังนี้เลย6คนครับ ก็มีแม่แล้วก็พี่สาวคนโตครับ แล้วพี่ชายคนที่2คนที่3อยู่ในบ้านครับแล้วคนที่4แล้วอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นหลานแม่ของเขาคนนี้ครับ ทั้ง พี่น้องแล้วก็หลานก็จะพิการทางสมองแต่ก็ช่วยเหลือตัวเองได้ครับ
ได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่โครงการหลวงมาช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกผักนะครับ ซึ่งที่ อันนี้ผมสัมผัสได้ตรงนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมเห็นก็คือเขาจะมีความสุขมากนะครับ เมื่อเข้าไปอยู่ในแปลงของตัวเอง เพราะเราจะบอกว่านี่เป็นแปลงของตัวเอง ถึงแม้ว่าเขาจะดูแลได้ไม่เต็มร้อย แต่ว่าก็จะมีน้องแล้วก็มีแม่ช่วยดูแลในเรื่องของการปลูกผัก นอกจากเขาได้รับ ความช่วยเหลือจากโครงการหลวงแล้วครับ ของทางหมู่บ้านก็มีนะครับ ก็คือเราก็จะช่วยเดินเรื่องในเรื่องของหนังสือเกี่ยวกับผู้พิการนะครับรายได้ที่ได้จากความช่วยเหลือจากอบตแล้วก็จะมีกิจกรรมของชุมชนนะครับเราก็จะพยายามให้กลุ่มนี้มีส่วนร่วมนะครับ ที่สำคัญเวลา โครงการมาเราก็จะเสนอทางผู้พิการก่อนเราจะไม่ทิ้งเขานะครับ เราก็จะช่วยดูแล
အတဟဲမာချေပါတဲ့ပအိုဒါပဲပတနာလာပဟာခုဟာခဒါတစီတပါပါဒေအချာဟဲပစရေကွာလညာမပစုတာသာတာဒီပမိုင်းနေဟောဒီပေါ်ဘာလေခီတော်မူတော်ပစုတာလေဟိုဘူးနေဟောပစုတာဟိုဘူးဟိုခေါ်တဲ့ပတနေတာတလာတလာဘလေခီလာနေပါပစုနေတော့တနိနေနေလီခါက
อืม
ဟောနေဘလပတနေတော့ဘာလလဆမဘာလလီမဘာလဒေအဘလအမီမအနေဒီနေဟောပေါ်ပေါ်ဘာမာချေဘာလေပွေရကစီဟာမာဒေပဖိုယဝနေစီကစီတဲ့စေမာတဲ့စေလက်ကြောထတော်နေချောချပါစေမ
ที่แม่เขาเล่ามานะครับก็บอกว่าชีวิตเมื่อก่อนจะลำบากยังไม่มีได้รับความช่วยเหลือเนื่องจากใน บ้านของแม่เนี่ยมีผู้พิการก็จะเยอะตั้งแต่ลูกคนโตไปจนถึง ก็นะฮะไล่ลงมาแต่ละระดับนะครับคือแทบจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยนะครับแต่พอมาช่วงหนึ่งเขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการหลวงเนาะก็คือแม่เขาจะเข้าเป็นสมาชิกโครงการหลวงก่อนนะครับ เขาก็มีรายได้ขึ้นมานะครับ แต่พอมาอีกช่วงหนึ่งพอทางโครงการหลวงก็เข้ามาช่วยในเรื่องของลูกๆอีกผู้พิการอีกก็ทำให้มีในการปลูกผักมี อยู่ในโรงเรือนนะครับปลูกผักในโรงเรือนเพิ่มขึ้นก็ทำให้ มีรายได้เพิ่มขึ้นเพราะว่าโครงการหลวงจะช่วยในเรื่องโรงเรือนแล้วจะมีปัจจัยการผลิตเช่นปุ๋ยยาอย่างเงี้ยครับแล้วก็องค์ความรู้ในการ ทำเกษตรเนี่ยเพิ่มขึ้น